วิววรรณรทโพสต์แจ้งปลอดภัยดี หลังลงภาพเช็คอินย่านอิเทวอน วิววรรณรทหลายคนเป็นห่วงหลังเช็คอินย่านอิเทวอนโพสต์ปลอดภัย และเสียใจกับเหตุการณ์สูญเสียที่เกิดขึ้น หลังเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน มีคนจำนวนมากหมดสติที่ย่านอิเทวอนหนึ่งในตลาดและย่านช้อปปิ้งชื่อดังของเกาหลีใต้ อยู่ในเขต ยงซานกู ซึ่งกำลังมีการจัดงานฉลองเทศกาลฮาโลวีน ประจำปี สองพันยี่สิบสอง และรายงานล่าสุดมีผู้เสียชีวิต หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าราย และหากใครได้ติดตามอินสตาแกรมของนางเอกสาว วิววรรณรทที่ได้อัปเดตลงภาพ ไอ จี Story ว่าเธอเช็คอินอยู่ย่านอิเทวอนทำเอาหลายคนต่างเป็นห่วงเธอกันหนักมากเพราะจากภาพนั้นเธออยู่ในบริเวณที่มีคนคับคั่งมากๆ ล่าสุดวิววรรณรทได้โพสต์ข้อความแจ้งข่าว ผ่านทาง ไอ จี Story พร้อมกับร่วมไว้อาลัยผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวว่าวิวปลอดภัยนะคะตอนนี้กลับถึงที่พักเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วง ขอแสดงความเสียใจกับการจากไป และขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยค่ะ ขอขอบคุณภาพวิววรรณรทภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ